สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดลัคนาเมษประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่ตรงกับวันเกิดนะของชาวราศีเมษด้วย แล้วก็เป็นเดือนที่ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของไทยแล้วนั่นก็คือสงกรานต์นะคะ ยังไงอาจารย์ก็ต้องขอ อำนาจนะคะพุทธคุณของ พระพุทธสีหิงนะคะ จงโปรดช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขยิ้มรับวันปีใหม่ของไทยกันด้วยทุกคนเลยนะคะะอย่างที่อาจารย์เคยเรียนแจ้งเหมือนเช่นเคยเลยเนาะก่อนที่จะทำนายกันเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ใช่ดวงเฉพาะนะไม่ได้ดูดวงส่วนตัวดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงหรือบางอย่างนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนกันได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกๆท่านนะคะใช้นะคะวิจารณญาณหรือว่าเลือกรับนะคะแต่พลังงานที่ดีๆพลังงานทางด้านบวกนะคะนำไปปรับใช้เป็นข้อคิดในชีวิตของทุกๆท่านกันนะส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่นะคะก็ขอให้ปล่อยผ่านได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าลืมนะหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยเนาะยังไงวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับชาวเมษลัคนาเมษประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะสำหรับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะมาเลยสองใบนี้มาคู่กันนะสั้นด้วยแล้วก็ไพ่สองดาบด้วยนะคะตรงนี้เนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะช่วงเดือนนี้ แหมเครียดจังเลย เครียดนี่ไม่ใช่ว่าเครียดแล้วไม่ดีนะคะเครียดก็คือว่ามันมี เอ่อเหมือนสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะนะคะในในหลายๆเรื่องเลยในชีวิตของคุณนะช่วงนี้คือชาวเมษลัคนาเมษนะช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานกันก่อนนะหน้าที่การงานคุณเนี่ยจริงๆแล้วที่ ทำงานของคุณที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าจะไม่ดีนะแต่มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของคุณเนี่ยที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแต่ในแง่ของ policy หรือในแง่ของทุกอย่างหรือว่าการเงินด้วยนะคะมันตอบโจทย์กับสำหรับตัวคุณแล้วล่ะแต่ถ้ามันจะมีขัดอกขัดใจบ้างก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจารย์บอกไป ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันดันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะอาจจะมีองค์กรใหม่ๆบริษัทใหม่ๆหรือบริษัทอื่นนะคะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดอะซันได้เข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสตรงจุดนั้นด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณลังเลแล้วคุณก็แบบ สองจิตสองใจนะในการที่คุณจะเลือกว่าเอ๊ะฉันจะอยู่ตรงนี้ดีหรือฉันจะไปดีตรงนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เดอะซันมาแล้วนะคะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการยิ้มรับวันใหม่ยิ้มรับอะไรที่มันเปิดรับนะคะสิ่งที่มันใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันก็อาจจะ มีผลนะคะทำให้คุณน่ะ มีการตัดสินใจ อย่างยิ่งใหญ่อย่างใหญ่หลวงเลยนะเร็วๆนี้ก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะอันดับแรก อันดับที่สองคือสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะสมมตินะคะคนที่ทำธุรกิจประจำอยู่แล้วเนี่ยหรือค้าขายก็ได้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณขายอยู่เนี่ยนะถ้ามันดีอยู่แล้วมันตอบโจทย์อยู่แล้วเนี่ยก็ได้แต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตอบโจทย์ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะลองเปลี่ยนนะสมมติว่าคุณขาย ขายข้าวอยู่นะคุณอาจจะอยากลองเปลี่ยนไปขายก๋วยเตี๋ยวดูนะหรืออาจจะขาย product ใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำก็ได้นะคะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคุณอยากที่จะมีอะไรที่มันเพิ่มเข้ามานะทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆคิดอะไรที่มัน ใหม่ๆขึ้นมาบ้างลองดูบ้างนะคะในชีวิตคุณตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งที่ธุรกิจการค้าที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมีอะไรที่มันพัฒนาขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณทำได้นะคะมีเกณฑ์การต่อยอดนะได้ไพ่สามไม้เท้าขยายสาขานะหรือว่าเราอาจจะมีเกณฑ์การได้ร่วมหุ้นก็ได้นะคะได้ร่วมหุ้น ได้เปิดสาขาเพิ่มได้เปิดทำเป็นแฟรนไชส์ก็ได้นะคะถ้าถ้าในลักษณะที่ใครที่ทำธุรกิจประเภทที่สามารถที่จะทำแฟรนไชส์ได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันคือการที่คุณเปิดรับนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ที่มันมีความสดใสนะคะทางธุรกิจการงานทางด้านอาชีพ เข้ามาใหม่ๆในชีวิตของพวกคุณด้วยนะคะก็สามารถที่จะทำได้เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความ ลังเลอยู่เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่ไม่มีความแน่ใจหรือมั่นใจในสิ่งที่คุณจะทำสักเท่าไหร่นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เสริมความมั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะทำก็ทำไปเลยเพราะว่าไพ่ของการเงินนะคะ Ace of Wands ก็ยังดีอยู่นะคะยังมีการที่เราจะได้รายรับเข้ามาอย่างเรื่อยๆถ้าใคร ทำงานประจำแล้วเหมือนเราไม่แน่ใจว่าที่ใหม่นะคะอยากเขาจะตอบโจทย์ในเรื่องของเงินเดือนนะคะหรือว่าอัตราค่าจ้างหรือสิ่งที่มันเป็น รายรับนะคะอะไรหลายอย่างเนี่ยสำหรับคุณเนี่ยจะดีไหมเนี่ยก็ถือว่ามีความยุติธรรมแล้วก็มีความที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ โอเคไม่น่าเกลียดนะคะคือน่าน่าพึงพอใจนะคะตรงนี้เนี่ยก็อาจจะลองรับไว้พิจารณานะคะแต่ตอนนี้ชาวเมษและลัคนาเมษเนี่ย ค่อนข้างที่จะเครียดกับการที่คุณจะต้องตัดสินใจตรงจุดนี้นะคะที่มันจะต้องมีทางออกแน่นอนแหละนะสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นไปปลายเดือนก็ได้นะคะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะบีบคั้นทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะทีนี้พอเรามาดูในแง่ของ part อื่นๆล่ะนะ part อื่นๆในในชีวิตคุณก็ part อะไรล่ะก็ต้อง part ความรักอืมนะคะซึ่งตรงนี้มันก็ชัดเจนเช่นเดียวกันใครโสดโสดแบบที่ไม่มีคนคุยเลย อ่ามีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ได้แฟนนะคะหรือว่าได้พบรักเข้ามาเพราะว่า The Sun เขามาแรงจริงๆนะได้พบรักอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวเป็นเหมือน accidental love ก็ได้หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ความรักแบบ อืมมาปุ๊บชอบปั๊บนะแบบสเปคเลยแบบว่าใช่เลยนะเห็นปุ๊บรักปั๊บเห็นปุ๊บปุ๊บก็ชอบปั๊บเลยนะคะเป็นความรักที่ สดใสนะคะเขาหรือเธอก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่อยู่ใน แวดวงการทำงานของคุณเป็นลูกค้านะคะหรือว่าคนที่เคยรู้จักมักจี่กันอยู่อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้หรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เคยรู้จักกันนะในเรื่องของทำธุรกิจนะส่วนใหญ่จะมาในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือกลุ่มลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้ากันมาก่อนนะคะอาจจะมี character ที่โดดเด่นเป็น ผู้นำนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีความ ประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่อาชีพนั้นๆนะอาชีพก็อาจจะเป็น artist นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ดารานักแสดงนักร้องนายแบบนางแบบทำเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสายบันเทิงนะคะหรือ artist ทุกประเภทเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งเพลงนะวรรณกรรมเพลงทุกทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ อ่อนอาวุโสกว่าคุณก็ได้นะอาจอ่อนกว่าสักประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนที่ไม่โสดก็ไม่โสดซะทีเดียวนะก็ดูดูกันอยู่คุยๆกันหลายๆคนแหละนะอาจจะมีคนคนคนนี้เข้ามาเนี่ย ก็มีเกณฑ์ได้แฟนเช่นเดียวกันได้ได้เปิดตัวได้เป็นแฟนกันอย่างจริงๆจังๆนะคะเขาหรือเธอเหล่านั้นเนี่ยก็แน่นอนเลยจะต้องเป็นคนที่ เป็นสเปคคุณแล้วก็คบคบกันแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึก happy นะคะรู้สึกว่าเออชีวิตนี้ดีๆนะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะส่วนใครที่ แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วก็ได้นะคะยังไม่แต่งงานนะถ้ายังมียังไม่แต่งงานเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ความรักของคุณเนี่ยถ้ามันถึงจุดที่มันสุกงอมขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานนะคะมีการหมั้นหมายมีการเปิดตัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้นะคะเป็นการแต่งงานหรือว่าเป็นการที่เปิดตัวอย่าง ให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็ได้นะคะแบบไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจัด wedding อย่างเดียวนะบางทียังไม่ได้เปิดตัวให้ทางญาติรับรู้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทานข้าวกับญาติเขาหรือญาติเราเนี่ยนะ คุณพ่อคุณแม่ได้รับรู้นะคะว่าคบกันเนี่ยเป็นตัวเป็นตนเป็นทางการนะนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่มี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายเนี่ยก็มีเกณฑ์ตามนั้นได้นะคะส่วนใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยชีวิตตอนนี้ happy สุดๆเลยนะสำหรับความรัก มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวนะได้ ของ ขวัญจากแฟนนะคะหรือว่า เงินก้อนใหญ่นะหรือว่าเป็นลักษณะของขวัญของฝากหรือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่แบบว่ามีมีค่านะเป็นของมีค่าได้ทองได้นาฬิกาได้กระเป๋านะคะสิ่งที่มัน luxury นะคะตรงนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลักษณะนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องสุขภาพของราศีเมษและลัคนาเมษนะช่วงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าคือถ้ามันจะมีเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการโรคที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วนะเช่นภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้อาหารนะทางเดินหายใจผื่นคันอะไรพวกนี้เกี่ยวกับถ้าความงามก็อาจจะเป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะเรื่องสิวเรื่องกระฝ้าหรือว่าสิ่งที่มันเป็นแบบผิวพรรณนะคะยังไงก็อาจจะต้องหาคุณหมอมีการทรีทเมนต์มีการอะไรพวกนี้นิดนึงนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาเมษราศีเมษเนี่ย สุขภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยบทสรุปของ ชาวเมษและลัคนาเมษเนี่ยช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ว่าเนี่ย High Priestess มา ฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไงดีนะกับชีวิตนะคะ ลังเล รู้สึกว่ารวนเรไม่แน่นอนไม่แน่ใจ รู้สึกว่าโฟกัสไม่ค่อยได้นะคะ เหมือนไม่ค่อยมีสมาธิก็ได้ รู้สึกลังเลกับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าการงาน ฉะนั้นอาจารย์อยากจะขอให้คุณโฟกัสนะคะ แล้วก็คิดให้ดีว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเลือกแล้วเนี่ย มันก็คือเป็นสิ่งที่คุณได้เลือกไปแล้วนะใครอยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานมีคนมาเสนอก็เลือกให้ดี แล้วก็ทำตามนั้นไปให้ดีที่สุด ใครที่มีความลังเลในเรื่องของความรักเรื่องแฟนเรื่องความสัมพันธ์นะคะในครอบครัวหรือว่าจะตกลงปรงใจกันไหมจะอะไรกันไหมเนี่ยก็ขอให้มีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เลือกไป นะคะก็คือสิ่งนั้นนะก็คือสิ่งที่ใช่แล้วแหละนะสำหรับคุณในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยชาวเมษและลัคนาเมษอย่าลังเลนะคะยังไงโฟกัสแล้วทำอืมนะคะก็จะได้อะไรที่มันดีๆกลับคืนมานะคะดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงเดือนนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงเดือนเกิดด้วยนะคะ ก็ Happy Birthday ล่วงหน้ากันด้วยนะ ก็ยังไงก็ขอเอาใจช่วยด้วยนะคะสำหรับชาวเมษและลัคนาเมษค่ะในวันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ